ไอ้ไอ้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่ามันซีซีเนี่ยอย่างงี้นิดนึงนะของเราอย่าถอนไม่ได้นี่เหรออ้าวพี่ตรงได้ครับเอาให้มันเจอดีหน่อยใช่มั้ย

To sobie widzi właśnie jakie to jest duże. O, ale... Terima kasih telah <laughs> menonton!